สวัสดีค่ะเรามาต่อกันที่อนุพันธ์ย่อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มตัวอย่าง เราได้ตัวอย่างไปบ้างแล้วนะคะเรามาเริ่มตัวอย่างนะคะ เรื่องอนุพันธ์ย่อยนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่ง f x y นะคะ f x y เท่ากับ 5x กำลัง 5 y กำลัง 2 บวก sin x นะคะ บวก 8 y เราก็จะหา fx นะคะ fx หรือว่า df by dx ก็คืออนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x เพราะฉะนั้นเราจะมอง y เป็นค่าคงที่นะคะตัวแรกเราก็จะ diff 5x กำลัง 5 diff 5x กำลัง 5 ตัวนี้ก็จะเป็น 25x กำลัง 4 y กำลัง 2 ตัวนี้ยังคงที่นะคะ เพราะว่า y เป็นค่าคงที่ค่ะเทอมที่ 2 เป็น sin x diff sin x เป็น diff sin x เป็น cos x นะคะ diff sin เป็น cos ก็เป็น cos x เทอมที่ 3 8y เป็นค่าคงที่ เมื่อเทียบกับ x เพราะฉะนั้น diff 8y ก็เป็น0ฉะนั้น fx เราก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ ใครจะเขียนเป็น fx ก็ได้ หรือจะเขียนเป็น df by dx ก็ได้นะคะมาดู fy fy หรือใครจะเขียนเป็น df by dy ก็ได้ df by dy 5x กำลัง 5 ตัวนี้คงที่นะคะ เรา 5x กำลัง 5 คงที่ เราก็มา diff y กำลัง 2 ตัวนี้ diff y กำลัง 2 เป็น 2y อาจารย์เขียนแบบนี้ไว้ก่อน เทอมที่ 2 diff sin x sin x เป็นค่าคงที่เมื่อเทียบกับ y เพราะฉะนั้นเทอมที่ 2 diff ออกมาเป็น 0 อาจารย์เขียน 0 อย่างนี้ก็ได้ เทอมที่ 3 diff 8y diff 8y ก็คือ 8 อาจารย์เขียนบอกหน่อยว่าอันนี้มอง x เป็นตัวเลขนะคะ เป็นค่าคงที่หรือตัวเลขนั่นเอง อันนี้มอง y มอง y เป็นตัวเลข หรือว่าเป็นค่าคงที่นั่นเอง อ่ะ เราก็ได้อันนี้ไป หรือข้อนี้เราจะเขียน dx by dy เราเขียนเพิ่มเป็น 10y x กำลัง 5 จะเอา y ไว้หลัง x กำลัง 5 ก็ได้นะคะ บวก 8 ก็เขียนไว้เท่านี้ อ่ะ มาดูต่อข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 อะไร f x y นะคะ f x y เท่ากับลบ 6x กำลัง 4 y กำลังลบ 2 ลบ x y อ่ะเลขลบนะคะ บวก 80 natural log ของ y เรามาหา fx นะคะ fx เรามอง y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น y กำลังลบ 2 ตัวนี้ยังคงอยู่ นะคะเราก็ diff ลบ 6x กำลัง 4 diff ลบ 6x กำลัง 4 ก็เป็นลบ 24x กำลัง 3นะ ลบด้วย diff ของ xy เรามอง y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น diff y ลบ y เหมือน diff 5 diff 5 x ออกมาเป็นอะไรคะ เป็น 5 นั่นเอง เรามอง y เป็นค่าคงที่ก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ เรามอง y เป็น 5 นะ ตัวนี้เรามอง y เป็น 5 เราก็ได้ y ออกมาซึ่งก็คือ 5 อ่ะตัวสุดท้าย 80 คูณ log y เพราะฉะนั้นเทอมที่ 3 เทอมที่ 3 เนี่ยไม่มีตัวแปร x เพราะฉะนั้นเป็นค่าคงที่ diff ออกมาก็เป็น 0อาจารย์ก็ได้เท่านี้ เขียนเท่านี้เลยนะคะ อ่ะ มาดู fy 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 ใช่ไหมหรืออนุพันธ์ของ f เทียบกับ y เรามอง x เป็นค่าคงที่ ค่ะ เรามอง x เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นลบ 6x กำลัง 4 ตัวนี้ยังคงอยู่ เราก็ diff เรา diff y กำลังลบ 2 diff y กำลังลบ 2 diff y กำลัง n ก็เป็น n y ยกกำลัง n ลบ 1ค่ะ เพราะฉะนั้นเทอมแรกเราได้ตัวนี้ diff ตัวที่ 2 เรามอง x เป็นค่าคงที่ เรามอง x เป็นค่าคงที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ลบ x บวกเทอมสุดท้าย บวก 80 diff ln y หรือ natural log y เป็นไรคะ เป็น 1 ส่วน y อาจารย์มาเขียนทดตรงนี้ diff diff เทียบกับ y natural log y เป็นอะไรคะเป็น 1 ส่วน y หรือใครอาจจะชิน d by dx ของ natural log x เป็นอะไร เป็น 1 ส่วน x เหมือนกัน ฉะนั้นข้อนี้จะได้เป็น 1 ส่วน y อ่ะถ้าอาจารย์เขียนให้อยู่ในรูปที่มองง่ายขึ้น ลบ6คูณลบ2เป็นอะไร เป็น 12 12 x กำลัง4 y ยกกำลังอะไรคะ y ยกกำลังลบ3ค่ะลบ x บวก 80 หารด้วย y อย่างนี้ก็ได้ หรือจะตอบบรรทัดนี้ก็ได้นะคะไม่ผิดอ่ะมาดูข้อที่3นะอ่ะเอาให้ชำนาญเลยนะคะข้อที่3 fxy นะคะ fxy เท่ากับลบ 2xy บวก y cos x บวก x e กำลัง y เพราะฉะนั้น diff ของฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรนะคะ เราต้องพยายามทวนนะคะ ต้องให้แม่นนะแคลคูลัสหนึ่งก็ต้องแม่นอ่ะเรามาหา fx fx เรามอง y เป็นค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้น diff ตัวแรกได้เป็นอะไร ได้เป็นลบ 2y เรา diff x นะคะ diff x เทียบกับ x เป็น 1 เพราะฉะนั้นเราก็ได้ลบ 2y อ่ะมาดูเทอมที่ 2 เรามอง y เป็นค่าคงที่ y ตัวนี้ยังคงอยู่อาจารย์ใส่เป็น y เราก็จะ diff cos x diff cos เป็นอะไรคะ เป็นลบ sin x ค่ะบวกอะไร บวก e กับ e กำลัง y เป็นค่าคงที่ diff x e กำลัง y ก็เป็น e กำลัง y มอง e กำลัง y เป็นตัวเลขนะเหมือนกับอะไร เหมือน diff 5x diff 5x ก็เป็น 5 เรามอง 5 เนี่ยเป็น e กำลัง y ค่ะเราก็ได้ตัวนี้มาอ่ะมาดู f y หรืออาจารย์เขียนอีกในรูปหนึ่งก็เป็นลบ 2y ลบ y คูณ sin x บวก e กำลัง y ก็ได้นะคะอ่ะมาดู fy บ้าง fy เรามอง x เป็นค่าคงที่ฉะนั้นเราก็ได้ diff ตัวแรกเป็นลบ 2x อ่ะมาดูเทอมที่ 2 เรามอง x เป็นค่าคงที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น diff ก็เป็น cos x นะบวกเทอมที่ 3 x เป็นค่าคงที่อาจารย์เอาไว้เลย x diff e กำลัง y เราต้องดูว่า diff เทียบกับอะไร เราเทียบกับ y diff e กำลัง y ก็เป็น e กำลัง y อาจจะมาทบตรงนี้ไว้ diff เทียบกับ x e กำลัง x คือ e กำลัง x ดูว่าเทียบกับอะไร diff เทียบกับ y e กำลัง y ก็คือ e กำลัง y นั่นเอง ดูว่าตัวแปรอะไรคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่4ค่ะ ข้อที่4 f x y เท่ากับ natural log ของ x บวก y อ่ะข้อนี้เป็นการใช้กฎลูกโซ่ เป็นการใช้กฎลูกโซ่ในแคลคูลัสหนึ่งอาจารย์เขียนบอกก่อนว่า เราต้องใช้กฎลูกโซ่ ใช้กฎลูกโซ่ในแคลคูลัสหนึ่ง ในแคลคูลัสหนึ่ง อ่ะเรามาดู fx อ่ะอาจารย์เปรียบเทียบก็ได้แคลคูลัสหนึ่งคืออะไรสมมติอาจารย์มี diff ของ x natural log x บวก8เรามอง y เป็น8ค่ะเรามอง y เป็น8 diff ของ ln หรือว่า natural log คืออะไร คือ1ส่วนมีอะไรเอามาให้หมด x บวก8แล้วกฎลูกโซ่คืออะไรคะกฎลูกโซ่เราจะต้อง diff เดี๋ยวอาจารย์นี้ก่อน อาจารย์มาเขียนข้างล่างนะคะจะได้มีพื้นที่เยอะหน่อย diff ของตัวนี้ค่ะ diff ของตัวนี้คืออะไรคือ1ส่วน x บวก8กฎลูกโซ่ในแคล1บอกว่าเราจะต้อง diff ตัวที่อยู่ข้างในก็คือ diff ของ x บวก8 diff ของ x บวก8ก็คือ1เพราะฉะนั้น diff ของตัวนี้ได้เป็น1ส่วน x บวก8คูณกันกับ1ซึ่งก็คือ1ส่วน x บวก8ในที่นี้เรามอง y เป็น8ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะเป็นอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x y เป็นตัวเลขหรือค่าคงที่อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไร1ส่วน x บวก y diff เทียบกับ x ของ x บวก y เหมือนกัน นะ diff เทียบกับ x ของ x บวก y เป็น1เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น1ส่วน x บวก y นะ dx by dx เป็น1 dy by dx เป็น0นะเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจารย์เขียนอย่างนี้ก็ได้เป็น1ซึ่งคำตอบก็คือ1ส่วน x บวก y นะคะ ใคร ยังงงให้มาดูตัวสีเขียวด้านขวานี่เหมือนกันมอง y เป็น8นะ อ่ะทีนี้เรามาดู fy นะคะ fy เหมือนกันไหม1ส่วน x บวก y ทีนี้เรา diff กับอะไรคะ diff เทียบกับ y ของ x บวก y ให้ผลลัพธ์เป็นยังไง diff x เทียบกับ y เป็น0 diff y เทียบกับ y เป็น1เพราะฉะนั้นอ่ะ1ส่วน x บวก y ตัวนี้ก็เป็น1ซึ่งคำตอบก็คือ1ส่วน x บวก y กันค่ะ นะ มาดูข้อที่5ข้อที่5 F x y เท่ากับ x กำลังสอง e กำลังลบ y ลบ y e กำลัง x ค่ะเรามาดู f x เรามอง y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น e กำลังลบ y ยังคงอยู่นะคะ e กำลังลบ y ยังคงอยู่ เราก็ diff x กำลังสองเฉยๆ diff x กำลังสองเป็นอะไร diff x กำลังสองก็เป็น 2x ลบเรามอง y เป็นค่าคงที่ y ตัวนี้ยังคงอยู่ เราก็ diff เฉพาะ e กำลัง x diff e กำลัง x เป็น e กำลัง x นะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ fx เป็นตัวนี้เรามาดู fy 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 x กำลังสองตัวนี้เป็นค่าคงที่ เราก็ diff e กำลัง y e กำลังลบ y diff e กำลังลบ y เป็นอะไรคะอาจารย์มาแอบเขียนตรงนี้ d by dx e กำลังลบ x d by dy e กำลังลบ y อันนี้อาจารย์ทำให้เห็นว่าตัวนี้สองตัวนี้สองตัวสีแดงนี่เหมือนกัน อาจารย์แค่ทำให้เห็นว่า diff เทียบกับ x diff เทียบกับ y ของตัวแปรเดิมมันก็จะเป็นตัวแปรเดิม diff ของ e กำลังลบ x ก็เป็น e กำลังลบ x นั่นเอง แต่กฎลูกโซ่บอกว่าเราต้อง diff ลบ x อีกทีหนึ่ง diff ลบ x เป็นอะไรคะ เป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ e กำลังลบ x ในทำนองเดียวกันเรา diff เทียบกับ y ของ e กำลังลบ y ใช่ไหมคะ ก็เป็นลบ e กำลังลบ y นะอ่ะเพราะฉะนั้นกลับมาที่ข้อนี้เรามาดู fy fy x กำลังสองตัวนี้คงที่ เราก็ diff e กำลังลบ y diff e กำลังลบ y ก็เป็นลบ e กำลังลบ y อาจารย์เขียนแบบนี้ไปได้เลยค่ะอ่ะตัวที่สอง e กำลัง x เป็นตัวเลข เรา diff เทียบกับ y ฉะนั้นตัวนี้ก็ได้เป็น e กำลัง x ค่ะอ่ะมาดูข้อที่ 6 ข้อที่ 6ค่ะข้อที่ 6 ข้อที่ 6 f x y เท่ากับ x กำลังสอง cos y ค่ะบวก natural log x y บวก 6x บวก cos x อาจารย์เป็น cos x sin y ข้อนี้จะต้องใช้กฎลูกโซ่ด้วยในแคลหนึ่งนะคะมาดู fx cos y เป็นตัวเลขเรา diff เฉพาะ x กำลังสอง diff x กำลังสองเป็นอะไรเป็น 2x cos y ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่า cos y เป็นค่าคงที่นะคะอ่ะบวก ln ของอะไรสักอย่าง ln หรือว่า natural log ของอะไรก็เอาตัวนั้นมา 1 ส่วน xy แต่กฎลูกโซ่เราจะต้อง diff x y อย่าลืมว่าอันนี้เรา diff เทียบกับ x เพราะฉะนั้นตัวนี้ใส่ diff เทียบกับ x นะคะอาจจะลบออกเพื่อให้เห็นชัดเจนนะบวก เรา diff เทียบกับ x ใช่ไหม sin y ตัวนี้ยังคงที่อาจารย์เขียน sin y ตัวนี้ เราก็ diff เฉพาะ cos x diff cos เป็นไรคะ เป็นลบ sin x ก็ใส่ตัวนี้ไปเป็นลบ sin x อ่ะ มาดูตัวที่สองตัวที่สอง diff ของ x y diff เทียบกับ x เรามอง y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น diff ตัวนี้ได้เป็น y นะ เพราะฉะนั้น f(x) เราเขียนเบ็ดเสร็จออกมาได้เป็น 2x cos y บวก y หารด้วย xy y เนี่ยคูณกับ 1 ข้างบน y หารด้วย xy อาจารย์เขียนอีกอ่ะจริงๆ ตัวสุดท้ายไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าอาจารย์เขียนให้อ่านง่ายก็เป็นลบ sin x sin y ก็เสร็จ หรือใครจะเขียนคำตอบข้อนี้เป็น 2x cos y เทอมที่ 2 y หาร y เป็น 1 เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนเป็น 1 ส่วน x ก็ได้ค่ะแล้วก็ลบ sin x sin y เห็นนะอ่ะมาดู fy fy x กำลังสองตัวนี้ยังคงอยู่ เรา diff เฉพาะ cos y diff cos เป็นลบ sin อาจารย์ก็ใส่ไปเลยลบ sin y บวกอ่ะในทำนองเดียวกันเทอมที่2 diff ln ของอะไรก็เอามาให้หมด 1 ส่วน x คูณ y เราจะ diff เทียบกับ y ใช่ไหมคะของ x y เห็นไหมอาจารย์เขียนขนานกันมาเลยนะคะบวกตัวที่ 3 ตัวที่ 3 cos x เป็นค่าคงที่ อาจารย์เอามาเขียนไว้เหมือนเดิม cos x เราก็จะ diff เฉพาะ sin y diff sin y เป็นอะไรคะ diff sin เป็น cos เป็น cos y และตัวกลาง diff เทียบกับ y ของ x y เป็นอะไร เป็น x เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เป็น x ค่ะ เราก็ตอบไปในทำนองเดียวกัน ก็ตอบได้เป็นลบ x กำลังสอง sin y x ใช่ไหม x หารด้วย xy อาจารย์ก็เขียนเป็น 1 ส่วน y ได้เลยนะคะทุกคน1ส่วน y ได้เลยทำเหมือนกันกับตัวข้างบน บวก เทอมที่ 3 ไม่ได้เปลี่ยนเป็น cos x cos y 6มาดูข้อที่ 7 อีกสัก2ข้อนะคะข้อที่ 7 7นะ ข้อที่ 7 ก็จะเริ่มมี cos มี sin เยอะนะคะข้อที่ 7 f x y เท่ากับลบ6 x กำลัง4 y กำลัง4บวก1บวก x ส่วน y กำลัง3ค่ะ บวก5 e กำลัง xy ข้อนี้มี x ส่วน y กำลัง3ด้วยนะมาดู f x x ส่วน y กำลัง3ก็คือ x ยกกำลังลบ3นะคะอ่ะ f x เทอมแรกเราผ่านมาบ่อยแล้ว อาจารย์ก็ได้เป็นลบ24 x กำลัง3 y กำลัง4เทอมที่2ใช่ไหมคะ เรามอง y เป็นค่าคงที่ เรา diff เทียบกับ x อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น1ส่วน y กำลัง3ค่ะ บวก5ทีนี้เราจะ diff e กำลัง xy เราต้องใช้กฎลูกโซ่ในแคล1 diff e กำลัง xy diff e ยกกำลังอะไรก็เป็น e ยกกำลังตัวนั้น ไม่ว่าเยอะแค่ไหนเอามาให้หมด แต่กฎลูกโซ่บอกว่าเราต้อง diff ของ x y อีกทีหนึ่ง ค่ะ เพราะฉะนั้น f x เหลืออะไร f x ลบ24 x กำลัง3 y กำลัง4สองเทอมแรกเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร y กำลังลบ3บวก5 e กำลัง xy อ่ะตัวนี้ diff ของ x diff ของ xy เทียบกับ y ได้เป็น เรามอง y เป็นค่าคงที่ฉะนั้นเราได้เป็น y ค่ะเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายก็ได้เป็น y หรือใครจะเขียนเป็นลบ24 x กำลัง3 y กำลัง4บวก1ส่วน y กำลัง3อาจารย์เอามาเป็น y กำลังลบ3ก็ได้อาจารย์เขียนให้เห็นได้ทั้งสองแบบ ค่ะ บวก 5y e กำลัง xy ตัวไหนก็ได้ อ่ะ ลองดู fy นะคะ fy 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 อ่ะลบ6 x กำลัง4ยังคงที่เราก็จะ diff เฉพาะ y กำลัง4 diff y กำลัง4เป็น 4y กำลัง3ค่ะบวกอ่ะไอ้เจ้า x หารด้วย y กำลัง3อาจารย์มาเขียนเล็กๆไว้ตรงนี้ x หารด้วย y กำลัง3ก็คืออะไรคะก็คือ x คูณ y กำลังลบ3พวกนี้เราต้องแม่นนะคะ เพราะว่าจะได้ diff ได้ถูกต้อง หรือจะได้ integrate ได้ถูกต้องในหัวข้อถัดไปอ่ะทีนี้ fy เรามอง x เป็นค่าคงที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ยังคงอยู่นะ อาจารย์ก็เอา x ตัวนี้มา เราก็ diff เฉพาะ y กำลังลบ3 diff y กำลังลบ3ก็เป็นลบ3 y กำลังลบ4ค่ะอ่ะตัวสุดท้ายเราก็ diff เหมือนเดิม 5e กำลัง xy คราวนี้เรา diff เทียบกับ y ของ xy diff เทียบกับ y เรามอง x เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวนี้เป็น x นะคะ เราได้ตัวนี้เป็น x นะฉะนั้นข้อนี้เบ็ดเสร็จ fy เราก็ตอบเป็นลบ24 อาจารย์ก็จะคูณไปเลยลบ24 x กำลัง4 y กำลัง3ค่ะลบ3 x y กำลังลบ4ไอ้เจ้าลงสีแดงนี่คือ x เพราะฉะนั้นบวก 5x e กำลัง xy บวก 5x e กำลัง xy อ่ะเรามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เรามาดูอีกข้อหนึ่งอีกข้อ8หลายข้อก็จะรวมกฎลูกโซ่ไปด้วยนะคะมาดูข้อ8นะคะ ข้อ8 fxy fxy เท่ากับ e กำลัง x บวก y บวก 3y กำลัง2 sin x บวก 6 x กำลัง2 y กำลัง2บวก8เรามาดู fx fx e ยกกำลัง x บวก y diff e ยกกำลังอะไรก็ได้เป็นตัวนั้นค่ะแต่กฎลูกโซ่บอกว่าเราต้อง diff เทียบกับ x ของ x บวก y อีกทีหนึ่ง บวก diff เทียบกับ x 3y กำลังสองเป็นค่าคงที่อาจารย์เอาไว้ตรงนี้ เราก็จะ diff แค่ sin x diff sin เป็น cos อ่ะเทอมที่3เทอมที่3เราจะ diff 6x กำลังสองเป็น 12x y กำลังสองตัวนี้คงอยู่ ค่ะอ่ะแล้วก็บวก0 อ่ะ diff ของ x บวก y diff ของ x บวก y ก็คืออะไร diff ของ x บวก y เทียบกับ x ตัวนี้ได้เป็น เท่ากับ1เพราะอะไรอ่ะเพราะอาจารย์เขียนเหตุผลตรงนี้เพราะ d by dx x บวก y ค่ะอาจารย์ก็ แจกแจงเข้าไปเป็น d by dx ของ x บวก dy by dx diff ของ x เทียบกับ x ตัวนี้ได้เป็น1 diff ของ y หรือที่เรียกว่า diff ของค่าคงที่เทียบกับ x ตัวนี้ได้เป็น0จะเป็น1บวก0ก็ได้เป็น1เพราะฉะนั้น fx ตัวนี้เราก็ตอบได้เป็น e กำลัง x บวก y นะคะ บวก 3y กำลัง2 cos x ก็บวก 12xy กำลัง2อ่ะพวกเราลองไปทำดูนะคะ fy ตัวแรกก็ออกมาเหมือนกันก็เป็น e กำลัง x บวก y แต่เราจะดิฟเทียบกับ y ของ x บวก y ค่ะ บวกอ่ะ ดิฟ 3y กำลังสองเป็นอะไรคะเป็น 6y sin x ตัวนี้คงอยู่เพราะว่าเป็น ค่าคงที่ ค่ะ อ่ะ 6x กำลังสองตัวนี้ยังคงอยู่ ดิฟ y กำลังสองเป็น 2y อาจารย์เขียนเป็น 6x กำลังสองคูณ 2y นี้ก็ได้ นะ ดิฟของ 8 ไม่ว่าเทียบกับ x หรือ y ก็เป็น0เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ในทำนองเดียวกันตัวนี้ก็ออกมาเป็นอะไรคะตัวนี้ก็เป็น1เหมือนกันเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็ตอบข้อนี้ได้เป็น e กำลัง x บวก y บวก 6y sin x บวก6 2 12 12 x กำลัง 2y ได้ ค่ะ อ่ะพวกเราลองไปทำดูนะคะไปทำแบบนั้นเยอะๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปฝึกหัดให้ขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเทปต่อไปจะเป็นอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ